สวัสดีครับ ผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เป็นเรื่องที่น้องคนหนึ่งมาเล่าให้ฟัง น้องคนนี้ชื่อบอส ตอนนี้ปลดประจำการแล้วครับ แต่เรื่องราวที่เขาเล่าให้ฟังมันหลอนติดตาผมมาจนถึงทุกวันนี้เลยครับ เรื่องราวนี้เกิดขึ้นช่วงที่น้องบอสต้องไปประจำการที่ชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งเป็นช่วงที่ความสัมพันธ์ของสองประเทศกำลังตึงเครียด มีการประทะกันประปรายครับ น้องบอสถูกเรียกตัวเข้าไปในหน่วยพิเศษที่ต้องปฏิบัติภารกิจลับในป่าทึบ เขาเล่าว่าหน่วยของเขามีทั้งหมด 10 นาย ทุกคนเป็นทหารที่ผ่านการฝึกฝนมาอย่างหนักหน่วง แต่ไม่มีใครเคยเจอกับสิ่งที่กำลังจะเจอเลยครับ วันแรกที่ไปถึงฐานปฏิบัติการชั่วคราว ทุกอย่างดูปกติครับ ฐานตั้งอยู่บนเนินเขาเล็กๆ มีบังเกอร์ที่ทำจากดินและไม้ไผ่ มีหอสังเกตการณ์ที่ต้องมีคนเฝ้าเวรยามตลอด 24 ชั่วโมง ตอนกลางวันบรรยากาศดูสงบเงียบ มีเพียงเสียงนกและแมลงในป่า แต่พอตกกลางคืนบรรยากาศก็เปลี่ยนไปทันทีครับ ความเงียบที่ไร้เสียงมันน่ากลัวกว่าเสียงปืนเสียอีกครับ น้องบอสเล่าว่าคืนแรกที่เขายืนยาม ตอนนั้นประมาณเที่ยงคืนได้ครับ เขาได้ยินเสียงคล้ายคนเดินย่ำใบไม้แห้งอยู่ไม่ไกลจากบังเกอร์ แต่เขามองไม่เห็นอะไรเลยครับ พอส่องไฟฉายไปก็ไม่มีอะไร นอกจากต้นไม้และเถาวัลย์ น้องบอสก็คิดว่าคงเป็นสัตว์ป่า แต่เสียงนั้นมันไม่เหมือนสัตว์ป่าทั่วไปครับ มันเป็นจังหวะที่สม่ำเสมอเหมือนคนเดินจริง ๆ วันที่สองก็ยังคงเป็นแบบเดิมครับ แต่คราวนี้เสียงนั้นใกล้เข้ามามากขึ้น และมีเสียงคล้ายคนพูดคุยกันแผ่วๆ น้องบอสพยายามตั้งใจฟัง แต่ก็จับใจความไม่ได้ครับ มันเหมือนเป็นภาษาที่ไม่คุ้นเคย น้องบอสเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนทหารฟัง ทุกคนก็หัวเราะ บอกว่าเขาคงหูฝาดไปเอง แต่มีทหารคนหนึ่งที่อายุมากกว่าคนอื่นหน่อย ชื่อจ่าสมชาย จ่าสมชายบอกว่าที่นี่เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ มีสิ่งลี้ลับมากมายที่คนธรรมดาอย่างเราไม่ควรไปลบหลู่ น้องบอสเริ่มรู้สึกไม่สบายใจครับ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะภารกิจต้องมาก่อน คืนที่ 3 ครับ เป็นคืนที่น้องบอสเจอของจริงแล้วครับ คืนนั้นเขาไม่ได้ยืนยาม แต่เป็นเพื่อนทหารอีกคนชื่อหมวดโอ๊ก หมวดโอ๊กเป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องผีสางอะไรเลยครับ แต่คืนนั้นหมวดโอ๊กกลับมาที่บังเกอร์ด้วยสีหน้าซีดเผือด ตัวสั่นไปหมดครับ เขาเล่าว่าตอนที่เขายืนยาม เขามองเห็นเงาคนหลายคนเดินเข้ามาใกล้หอสังเกตการณ์แต่พอส่องไฟฉายดูก็ไม่มีใครครับ แต่เสียงพูดคุยยังคงดังอยู่ หมวดโอ๊กเล่าว่าเขาได้ยินเสียงกระซิบข้างหูว่ากลับไปซะ เสียงนั้นมันเย็นยะเยือกจนขนลุกครับ หมวดโอ๊กเล่าไปก็ร้องไห้ไป ทุกคนในบังเกอร์ต่างก็ตกใจครับ ไม่คิดว่าคนอย่างหมวดโอ๊กจะกลัวอะไรได้ขนาดนี้ หลังจากนั้นเหตุการณ์ประหลาดก็เริ่มเกิดขึ้นถี่ขึ้นครับ มีคืนหนึ่งที่ทหารทุกคนกำลังหลับอยู่ดีๆ ก็มีเสียงเคาะประตูบังเกอร์ดังขึ้นมาครับ เสียงนั้นดังมากจนทุกคนสะดุ้งตื่น แต่พอเปิดประตูก็ไม่มีใครอยู่ข้างนอกครับ ทุกคนเริ่มใจเสียครับ พยายามหาเหตุผลมาอธิบาย แต่ก็หาไม่ได้ มีทหารบางคนเริ่มพูดถึงเรื่องวิญญาณทหารที่ตายในสงคราม น้องบอสก็เริ่มเชื่อแล้วครับว่าที่นี่มีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ใช่คน คืนต่อมาน้องบอสต้องยืนยามอีกครั้งครับ คราวนี้เขาไม่ได้ยืนคนเดียวแต่ยืนคู่กับเพื่อนทหารอีกคนชื่อสิบตรีวิทย์สองคนยืนเงียบๆอยู่บนหอสังเกตการณ์ส่องกล้องมองไปในป่าลึกคืนนั้นเป็นคืนเดือนมืดครับ มองอะไรไม่ค่อยเห็น น้องบอสเล่าว่าเขาเห็นแสงไฟดวงเล็กๆ หลายดวงลอยอยู่เหนือพื้นดินในป่าครับ มันเคลื่อนที่ไปมาเหมือนมีคนถือตะเกียงเดินอยู่ในป่า แต่ที่น่ากลัวคือแสงไฟเหล่านั้นไม่มีเจ้าของครับ มันลอยอยู่เฉยๆ น้องบอสและสิบตรีวิทย์มองหน้ากันด้วยความกลัว แต่ไม่มีใครกล้าพูดอะไรออกมาครับสักพักแสงไฟเหล่านั้นก็ค่อยๆ ดับไปทีละดวง น้องบอสเล่าว่าตอนนั้นเขารู้สึกเหมือนมีคนยืนอยู่ข้างหลังเขาครับ แต่พอหันไปก็ไม่เจอใคร เขาเลยตัดสินใจชวนสิบตรีวิทย์ลงมาจากหอสังเกตการณ์ทันทีครับ พอลงมาถึงบังเกอร์สองคนก็เล่าเรื่องที่เจอให้เพื่อนๆฟัง ทุกคนต่างก็ตกใจครับจ่าสมชายบอกว่านั่นคือวิญญาณทหารที่มาตามหาเพื่อนๆของเขา น้องบอสเล่าว่าคืนนั้นไม่มีใครกล้านอนเลยครับ ทุกคนนั่งรวมกันอยู่ในบังเกอร์จนถึงเช้า และแล้วก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้นมาครับ เสียงนั้นดังมาจากวิทยุสื่อสารที่ไม่ได้เปิดอยู่ ทุกคนหันไปมองวิทยุพร้อมกัน เสียงนั้นเป็นเสียงทุ้มน่ากลัวพูดว่าพวกแกต้องออกไปจากที่นี่ ทุกคนในบังเกอร์เงียบกริบครับ ไม่มีใครกล้าพูดอะไร ทุกคนต่างก็มองหน้ากันด้วยความกลัวสุดขีด หลังจากเหตุการณ์นั้นทางหน่วยก็มีคำสั่งให้ย้ายฐานครับ ทุกคนดีใจมากที่ในที่สุดก็จะได้ไปจากที่นี่แล้ว น้องบอสเล่าว่าตอนที่เดินออกจากป่า เขามองย้อนกลับไปที่ฐานเก่าครับ เขามองเห็นเงาคนหลายคนยืนโบกมือให้เขาจากบังเกอร์ น้องบอสบอกว่าเขาไม่รู้ว่าพวกเขาคือใคร แต่เขารู้สึกได้ว่าพวกเขาไม่ได้เป็นอันตราย น้องบอสบอกว่าเขาคิดว่าพวกเขาคงอยากให้คนรับรู้ว่าพวกเขาอยู่ที่นั่น หลังจากเหตุการณ์นี้น้องบอสและเพื่อนๆก็ไม่ได้เจอเรื่องราวหลอนๆอีกเลยครับ พวกเขาปฏิบัติภารกิจจนเสร็จสิ้นและได้กลับบ้านอย่างปลอดภัย น้องบอสเล่าว่าเรื่องราวนี้เป็นประสบการณ์ที่เขาไม่มีวันลืมครับ มันทำให้เขาเชื่อในสิ่งลี้ลับ และเคารพในความตายของผู้กล้าที่สละชีพเพื่อชาติ น้องบอสบอกว่าบางที ผีก็ไม่ได้น่ากลัวเสมอไปครับ บางครั้งพวกเขาก็แค่อยากให้คนรับรู้ว่า พวกเขายังอยู่ที่นี่ หลังจากที่น้องบอสและหน่วยทหารของเขาได้ย้ายฐานออกมาจากป่าอาถรรพ์แห่งนั้น พวกเขาถูกส่งไปประจำการในพื้นที่ที่ปลอดภัยขึ้นครับ เป็นหมู่บ้านเล็กๆใกล้ชายแดน บรรยากาศที่นี่ดูเป็นมิตรและสงบกว่าที่เก่ามาก ชาวบ้านเป็นมิตรและคอยนำอาหารมาให้ทหารเป็นประจำ แต่ถึงแม้จะอยู่ในที่ที่ดูเหมือนจะไม่มีอันตรายแล้ว น้องบอสก็ยังรู้สึกไม่สบายใจอยู่ดีครับ เหมือนมีอะไรบางอย่างติดตามเขามา คืนหนึ่งขณะที่เขากำลังยืนยามอยู่ที่ปากทางเข้าหมู่บ้าน น้องบอสเล่าว่าเขาได้ยินเสียงเพลงแว่วๆมาจากในป่าลึก เพลงนั้นเป็นเพลงไทยโบราณที่เขาไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อน ทำนองมันเศร้าและวังเวงมากครับ น้องบอสพยายามมองหาต้นเสียงแต่ก็ไม่เจออะไรเลยครับ เขารู้สึกเหมือนมีสายตาหลายคู่กำลังจ้องมองเขาอยู่จากในความมืด เขาเลยตัดสินใจวิทยุไปหาเพื่อนที่อยู่ในป้อมยามอีกคนชื่อจ่ารักครับ แต่จ่ารักบอกว่าไม่ได้ยินอะไรเลย น้องบอสเลยคิดว่าเขาคงคิดไปเอง แต่เสียงเพลงนั้นก็ยังคงดังอยู่ในหัวของเขาครับ คืนต่อมาน้องบอสก็ยังคงได้ยินเสียงเพลงนั้นอีกครับ แต่คราวนี้มันไม่ใช่แค่เสียงเพลงอย่างเดียวแล้วครับ มันมีเสียงผู้หญิงร้องไห้ สลับกับเสียงเพลงนั้นด้วย น้องบอสเล่าว่าเขาขนลุกไปหมดเลยครับ เขาพยายามตั้งสติแล้ววิทยุไปหาจ่ารักอีกครั้ง คราวนี้จ่ารักเริ่มได้ยินแล้วครับจ่ารักบอกว่าเสียงนั้นมันน่ากลัวมาก มันเหมือนไม่ใช่เสียงคนร้องไห้เลยครับ มันเหมือนเป็นเสียงสะอื้นที่มาจากก้นบึ้งของความเศร้า
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอยู่หลายคืน จนกระทั่งคืนหนึ่ง น้องบอสตัดสินใจเดินเข้าไปในป่าเพื่อหาต้นเสียงครับ เขาเล่าว่าเขาไม่ได้กลัวละครับ แต่เขารู้สึกเหมือนมีแรงดึงดูดบางอย่าง ที่ทำให้เขาต้องเดินเข้าไปในป่าเรื่อยๆครับ เขาเดินตามเสียงเพลงไปจนกระทั่งไปเจอกับกระท่อมร้างเล็กๆกลางป่าครับ กระท่อมนั้นดูเก่าแก่และผุพังมากครับ รอบๆกระท่อมมีต้นไม้และเถาวัลย์ปกคลุมไปทั่ว น้องบอสตัดสินใจเดินเข้าไปในกระท่อมนั้นครับ ทันทีที่เขาก้าวเข้าไปในกระท่อม เสียงเพลงก็หยุดลงทันทีครับ บรรยากาศในกระท่อมเงียบสนิทจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้นครับ น้องบอสเล่าว่าเขามองไปรอบๆในกระท่อม เขาเห็นของใช้เก่าๆที่วางอยู่กระจัดกระจาย มีรูปภาพเก่าๆรูปหนึ่งวางอยู่บนโต๊ะครับ รูปนั้นเป็นรูปผู้หญิงคนหนึ่งใส่ชุดไทยโบราณ ยืนอยู่หน้ากระท่อมหลังนี้แหละครับ น้องบอสรู้สึกเหมือนผู้หญิงในรูปกำลังยิ้มให้เขาครับ แต่รอยยิ้มนั้นมันดูเศร้ามากๆเลยครับ ทันใดนั้นก็มีเสียงกระซิบดังขึ้นข้างหูของน้องบอสครับ เสียงนั้นเป็นเสียงของผู้หญิงคนหนึ่งพูดว่า ช่วยด้วย น้องบอสตกใจมากครับ เขาหันไปมองรอบๆ แต่ก็ไม่เจอใครเลยครับ เสียงนั้นก็ดังขึ้นอีกครั้งว่า ช่วย ลูกของฉัน น้องบอสเล่าว่าเขารู้สึกเหมือนมีใครบางคนจับแขนเขาไว้ครับ เขาเลยตัดสินใจวิ่งออกมาจากกระท่อมนั้นทันทีครับ เขาวิ่งไม่คิดชีวิตเลยครับ จนกระทั่งกลับมาถึงหมู่บ้าน เขาก็ทรุดตัวลงกับพื้นด้วยความเหนื่อยและกลัว
หลังจากเหตุการณ์นั้นน้องบอสก็ไม่ได้ยินเสียงเพลงหรือเสียงร้องไห้อีกเลยครับ เขาไปเล่าเรื่องนี้ให้จ่ารักและเพื่อนๆคนอื่นฟัง ทุกคนก็เชื่อครับ เพราะพวกเขาได้ยินเสียงเพลงนั้นด้วยเหมือนกัน พวกเขาเลยตัดสินใจไปถามชาวบ้านเกี่ยวกับกระท่อมหลังนั้นครับ ชาวบ้านเล่าว่ากระท่อมหลังนั้นเป็นของหญิงสาวคนหนึ่งที่ถูกสามีทิ้งไปพร้อมกับลูกในท้องครับ เธอเศร้าโศกเสียใจมากจนตรอมใจตายไปในกระท่อมหลังนั้นแหละครับ ชาวบ้านเชื่อว่าวิญญาณของเธอยังคงวนเวียนอยู่ที่นั่นเพื่อรอคอยสามีและลูกของเธอกลับมาหาครับ น้องบอสเล่าว่าเรื่องนี้สอนให้เขาได้รู้ว่าในโลกนี้ยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่เราไม่สามารถอธิบายได้ด้วยวิทยาศาสตร์ครับ บางสิ่งบางอย่างอาจจะไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เราคิดเสมอไปครับ บางครั้งพวกเขาแค่ต้องการคนรับรู้และเข้าใจในสิ่งที่พวกเขาต้องเจอมาครับ
หลังจากที่น้องบอสและหน่วยของเขาได้ย้ายฐานมาอยู่ที่หมู่บ้านชายแดนแห่งนี้ แม้จะไม่ได้เจอเหตุการณ์หลอนๆเหมือนในป่าทึบ แต่ก็มีเรื่องราวแปลกๆเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆครับ ชาวบ้านบางคนเล่าว่าในหมู่บ้านนี้มีตำนานเกี่ยวกับวิญญาณทหารที่เสียชีวิตจากสงครามโลกครั้งที่สอง ซึ่งบางคนเชื่อว่าวิญญาณเหล่านั้นยังคงวนเวียนอยู่ที่นี่ เพื่อเฝ้าปกป้องแผ่นดิน น้องบอสและเพื่อนๆก็พยายามไม่คิดอะไรมากครับ แต่เรื่องที่เจอมามันทำให้พวกเขาเชื่อในเรื่องลี้ลับไปแล้ว มีคืนหนึ่งที่น้องบอสกับเพื่อนทหารอีกสองคนได้รับมอบหมายให้ไปลาดตระเวนรอบๆหมู่บ้าน ตอนนั้นประมาณตี 2ได้ครับ บรรยากาศเงียบสงัดมีเพียงเสียงจิ้งหรีดร้อง น้องบอสเดินนำหน้าไปครับ จู่ๆเขาก็ได้กลิ่นธูปโชยมาตามลมครับ กลิ่นนั้นมันหอมแรงมากจนผิดปกติ น้องบอสเลยชะงักและมองไปรอบๆ เขามองเห็นแสงไฟเล็กๆ อยู่ข้างทางครับ มันเป็นแสงไฟจากโคมไฟเก่าๆ ที่ตั้งอยู่หน้าศาลเจ้าเล็กๆ แห่งหนึ่ง น้องบอสเล่าว่า เขาไม่เคยเห็นศาลเจ้าแห่งนี้มาก่อนเลยครับ เพื่อนทหารคนหนึ่งชื่อพลทหารเอกก็แปลกใจเหมือนกันครับ เขาถามน้องบอสว่าศาลเจ้าอะไรวะบอส ไม่เคยเห็น น้องบอสก็ตอบว่าไม่รู้เหมือนกันว่าเอก น้องบอสตัดสินใจเดินเข้าไปดูใกล้ๆครับ ทันทีที่เขาก้าวเข้าไปในเขตศาลเจ้า กลิ่นธูปก็แรงขึ้นจนแสบจมูกเลยครับ น้องบอสมองเห็นว่าที่แท่นบูชาในศาลเจ้า มีรูปปั้นทหารโบราณหลายรูปตั้งอยู่ครับ แต่ที่น่าแปลกคือรูปปั้นเหล่านั้นดูเหมือนมีชีวิตชีวามากครับ ดวงตาของรูปปั้นเหมือนกำลังจ้องมองมาที่พวกเขาอยู่ ทันใดก็มีเสียงดังขึ้นมาจากในศาลเจ้าครับ เสียงนั้นเป็นเสียงแหบแห้ง คล้ายคนแก่พูดว่า พวกเจ้ามาทำอะไรที่นี่ ทุกคนตกใจมากครับพลทหารเอกรีบหยิบปืนขึ้นมาเล็งไปที่ศาลเจ้า น้องบอสบอกให้ใจเย็นๆครับ เขามองเข้าไปในศาลเจ้าอีกครั้ง แต่คราวนี้เขาเห็นเงาคนแก่คนหนึ่ง ยืนอยู่ข้างรูปปั้นทหารครับ เขาแต่งกายด้วยชุดทหารโบราณและถือดาบเก่าๆไว้ในมือ เขาเล่าว่าชายแก่คนนั้นมองมาที่พวกเขา ด้วยสายตาที่สงบนิ่ง แต่ก็ดูน่าเกรงขาม น้องบอสเลยตัดสินใจยกมือไหว้แล้วพูดว่า กระผมมาลาดตระเวนขอรับขออภัยที่ล่วงเกิน ทันทีที่เขาพูดจบ ชายแก่คนนั้นก็ยิ้มให้เขาครับ แล้วเขาก็หายไปทันทีเหมือนไม่เคยมีตัวตนอยู่ตรงนั้นมาก่อน น้องบอสและเพื่อนๆรีบถอยออกมาจากศาลเจ้าแล้ววิ่งกลับมาที่ค่ายทันทีครับ ทุกคนตัวสั่นด้วยความกลัวจ่าสมชายที่อยู่ในค่ายเห็นสภาพพวกเขาแล้วก็ถามไปเจออะไรมาวะพวกมึง น้องบอสก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังครับจ่าสมชายบอกว่าที่นั่นคือศาลเจ้าพ่อทหารโบราณ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกป้องหมู่บ้านและทหารที่ประจำการอยู่ที่นี่มาตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ หลังจากนั้นน้องบอสก็เข้าใจแล้วครับว่าสิ่งที่เขาเจอในคืนนั้น ไม่ใช่สิ่งที่จะมาทำร้ายเขา แต่เป็นสิ่งที่จะมาคอยปกป้องคุ้มครองพวกเขาต่างหากครับ น้องบอสเล่าว่าหลังจากคืนนั้นเขาก็ไปกราบไหว้ศาลเจ้าพ่อทหารโบราณทุกวันเลยครับ และเขาก็รู้สึกได้ว่ามีพลังบางอย่างที่คอยปกป้องเขาอยู่เสมอครับ
หลังจากที่น้องบอสได้กราบไหว้ศาลเจ้าพ่อทหารโบราณแล้ว
เขาก็รู้สึกว่าการประจำการที่นี่ไม่ได้น่ากลัวอีกต่อไปครับ แต่แล้วก็มีเรื่องที่ทำให้เขาต้องขนลุกอีกครั้ง เรื่องนี้เกิดขึ้นตอนที่เขาได้รับคำสั่งให้ไปลาดตระเวนในพื้นที่ห่างไกลจากหมู่บ้านเล็กน้อยครับ เป็นบริเวณที่เป็นป่ารกร้าง มีลำธารไหลผ่าน น้องบอสไปกับพลทหารอีกคนชื่อหมูครับ หมูเป็นคนร่าเริงและไม่เคยกลัวอะไรเลยครับ แต่เรื่องที่เจอในวันนั้นทำให้เขาเปลี่ยนไปตลอดกาลครับ ตอนที่ทั้งสองคนกำลังเดินข้ามลำธารพวกเขาก็เห็นเงาคนหลายคนยืนอยู่ริมลำธารครับ เงาเหล่านั้นดูเหมือนเป็นทหารที่กำลังอาบน้ำอยู่
น้องบอสเลยวิทยุไปหาเพื่อนในหน่วยว่ามีทหารมาอาบน้ำอยู่แถวนี้ แต่เพื่อนก็บอกว่าไม่มีใครได้รับคำสั่งให้ออกมาลาดตระเวนที่นี่เลยครับ น้องบอสกับหมูเริ่มรู้สึกไม่สบายใจครับ แต่ก็ยังคงเฝ้าระวังอยู่ห่างๆสักพักเงาเหล่านั้นก็หันหน้ามาครับ น้องบอสเล่าว่าเขาเห็นใบหน้าของพวกเขาอย่างชัดเจนครับ พวกเขาเป็นทหารที่แต่งกายด้วยชุดทหารเก่าๆ ที่เปียกโชกไปด้วยน้ำและเลือด ดวงตาของพวกเขาว่างเปล่าและไม่มีชีวิตชีวาครับ พวกเขามองมาที่น้องบอสกับหมูด้วยสายตาที่เย็นชาจนน้องบอสรู้สึกเหมือนหัวใจจะหยุดเต้นครับ ว่าหมูเห็นนั้นก็ตกใจมากครับ เขาตะโกนออกมาว่า ผี แล้วเขาก็วิ่งหนีไปทันทีครับ น้องบอสพยายามจะเรียกเขาแต่ก็ไม่ทันครับ น้องบอสเล่าว่าเขายืนนิ่งอยู่ตรงนั้นด้วยความกลัวครับ สักพักหนึ่งเงาของทหารเหล่านั้นก็ค่อยๆเดินเข้ามาหาน้องบอสครับ น้องบอสเห็นดังนั้นก็ยกมือขึ้นไหว้แล้วพูดว่ากระผมไม่ได้ตั้งใจจะรบกวน ขออภัยด้วยขอรับ ทันทีที่เขาพูดจบ เงาเหล่านั้นก็หยุดเดินครับ แล้วพวกเขาก็โค้งคำนับให้น้องบอสครับ จากนั้นพวกเขาก็เดินหายเข้าไปในป่า เหมือนไม่เคยมีตัวตนอยู่ตรงนั้นมาก่อน น้องบอสเล่าว่าเขายืนอยู่ตรงนั้นนานมากครับ กว่าจะรวบรวมสติได้ แล้วก็วิ่งกลับมาที่ค่ายครับ เขาไปเจอหมูที่กำลังร้องไห้ด้วยความกลัวอยู่ที่หน้าค่ายครับ หมูเล่าให้น้องบอสฟังว่าตอนที่เขาวิ่งหนี เขาเห็นเงาของทหารเหล่านั้นวิ่งตามเขามาครับ แต่พอเขาหันไปมองเงาเหล่านั้นก็หายไปครับ หมูบอกว่าเขาไม่เคยกลัวอะไรขนาดนี้มาก่อนเลยครับ หลังจากนั้นน้องบอสก็ไปเล่าเรื่องนี้ให้จ่าสมชายฟังครับ จ่าสมชายบอกว่าทหารเหล่านั้นคือทหารไทยที่เสียชีวิตในสมรภูมิรบเมื่อหลายสิบปีก่อนครับ พวกเขาถูกโจมตีโดยไม่ทันตั้งตัวในขณะที่กำลังอาบน้ำในลำธารแห่งนั้นแหละครับ จ่าสมชายบอกว่าวิญญาณของพวกเขาไม่ได้มาเพื่อทำร้ายใครครับ แต่พวกเขาแค่ต้องการให้คนรับรู้ว่าพวกเขาอยู่ที่นี่ และยังคงทำหน้าที่ปกป้องแผ่นดินอยู่ครับ น้องบอสบอกว่าเรื่องราวนี้ทำให้เขาได้รู้ว่าความตายไม่ได้เป็นจุดจบเสมอไปครับ บางครั้งความตายก็เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการทำหน้าที่ที่ยังไม่เสร็จสิ้นต่างหากครับ
แต่เหตุการณ์ที่ลำธารน้องบอสและหน่วยของเขาก็ได้รับคำสั่งให้กลับไปยังฐานหลักในเมือง เพื่อพักผ่อนและเตรียมพร้อมสำหรับภารกิจต่อไป ทุกคนต่างก็โล่งใจครับที่จะได้กลับไปพักผ่อนเสียที แต่เรื่องราวหลอนๆที่เจอมา ก็ยังคงติดอยู่ในความทรงจำของพวกเขา แต่แล้วความสงบสุขก็อยู่ได้ไม่นานครับ เมื่อน้องบอสและเพื่อนๆได้รับคำสั่งให้ไปประจำการที่ฐานปฏิบัติการแห่งใหม่ ฐานนี้ตั้งอยู่บนภูเขาที่สูงชัน และเต็มไปด้วยหมอกตลอดเวลาครับ บรรยากาศที่นี่ดูวังเวงและเงียบสงัดกว่าที่เก่าหลายเท่าตัว คืนแรกที่ไปถึงน้องบอสเล่าว่า เขาต้องขึ้นไปยืนยามบนหอสังเกตการณ์ครับ ตอนนั้นเป็นเวลาประมาณเที่ยงคืนได้ครับ หมอกลงจัดมากจนมองไม่เห็นอะไรเลยครับ น้องบอสยืนอยู่ในความมืดและความหนาวเหน็บเพียงลำพัง สักพักเขาก็ได้ยินเสียงคนเดินอยู่ข้างล่างครับ เขาตะโกนถามว่าใครนั่น แต่ก็ไม่มีใครตอบครับ
เขาส่องไฟฉายลงไปข้างล่าง แต่ก็ไม่เจอใครเลยครับ แต่เสียงเดินนั้นยังคงดังอยู่เรื่อยๆ เหมือนมีใครบางคนกำลังเดินวนอยู่รอบๆหอสังเกตการณ์ครับ น้องบอสเริ่มใจเสียครับ เขาวิทยุไปหาเพื่อนที่อยู่ในบังเกอร์ แต่สัญญาณวิทยุไม่ดีครับ มีแต่เสียงซ่าๆดังขึ้นมา น้องบอสเล่าว่าเขาได้ยินเสียงกระซิบข้างหูว่าลงมาสิ ลงมาหาฉัน เสียงนั้นเป็นเสียงของผู้หญิงที่เศร้าสร้อยและน่าสงสารมากครับ น้องบอสขนลุกไปทั้งตัวครับ เขากลัวจนทำอะไรไม่ถูก เขามองลงไปข้างล่างอีกครั้ง คราวนี้เขาเห็นเงาของผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนอยู่ข้างล่างครับ เธอยกมือขึ้นมาเหมือนกำลังจะเชิญชวนให้เขาลงไปหาครับ น้องบอสเล่าว่าเขาตัดสินใจหลับตาแล้วท่องบทสวดมนต์ครับ เขาภาวนาขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเขา สักพักหนึ่ง เสียงกระซิบและเงาของผู้หญิงคนนั้นก็หายไปครับ น้องบอสยืนอยู่บนหอสังเกตการณ์จนถึงเช้าด้วยความหวาดกลัว เขาเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนๆฟัง ทุกคนก็ตกใจครับ แล้วก็มีทหารอีกคนชื่อจ่าเมฆเล่าให้น้องบอสฟังว่าภูเขาลูกนี้เคยเป็นที่ตั้งของหมู่บ้านเล็กๆที่ถูกกวาดล้างไปในสงครามครับ ผู้หญิงที่น้องบอสเจออาจจะเป็นวิญญาณของผู้หญิงที่มาตามหาคนรักที่เป็นทหารที่เสียชีวิตบนภูเขาแห่งนี้ครับ หลังจากนั้นน้องบอสก็ไปที่ศาลเจ้าเล็กๆที่อยู่บนภูเขาครับ เขาไปไหว้ขอขมาและอุทิศส่วนกุศลให้กับวิญญาณของผู้หญิงคนนั้นครับ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเขาก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์หลอนๆบนภูเขาลูกนี้อีกเลยครับ น้องบอสบอกว่าเขาเชื่อว่าวิญญาณเหล่านั้นไม่ได้มาเพื่อทำร้ายใครครับ แต่พวกเขาแค่ต้องการคนรับรู้ว่าพวกเขายังอยู่ที่นี่ครับ
หลังจากที่น้องบอสได้ทำความเข้าใจกับสิ่งลี้ลับบนภูเขาแล้ว เขาก็รู้สึกสงบขึ้นครับ แต่ความสงบก็อยู่ได้ไม่นานครับ เมื่อคืนหนึ่งน้องบอสได้รับคำสั่งให้ไปลาดตระเวนรอบๆฐานตามปกติครับ เขาเดินไปกับเพื่อนอีกคนชื่อพลทหารเล็กครับ เล็กเป็นคนชอบแหย่และไม่ค่อยเชื่อเรื่องผีครับ เขาจะชอบพูดจาล้อเลียนสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่เสมอ น้องบอสก็พยายามเตือนเขาแต่ก็ไม่เป็นผลครับ ขณะที่ทั้งสองคนกำลังเดินลาดตระเวนอยู่ใกล้กับหน้าผา น้องบอสก็ได้ยินเสียงแว่วๆมาจากในความมืดครับ เสียงนั้นเป็นเสียงหัวเราะที่น่าขนลุกมากครับ มันเป็นเสียงหัวเราะที่ฟังดูเหมือนเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ หัวเราะ น้องบอสเลยชะงักและบอกเล็กว่าได้ยินอะไรไหมวะ เล็กก็บอกว่าเสียงอะไรวะบอส กูไม่ได้ยิน น้องบอสเลยคิดว่าคงหูฝาดไปเอง แต่แล้วเสียงหัวเราะนั้นก็ดังขึ้นอีกครั้งครับ คราวนี้มันดังขึ้นกว่าเดิมและใกล้กว่าเดิมมากครับ เล็กเริ่มหน้าซีดแล้วครับ เขาหันมาถามน้องบอสว่า มึงได้ยินใช่ไหม น้องบอสก็พยักหน้าครับ ทั้งสองคนมองไปที่หน้าผาอย่างพร้อมเพรียงกัน พวกเขามองเห็นเงาของเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ คนหนึ่งยืนอยู่บนหน้าผาครับ เธอสวมชุดขาวสะอาดและกำลังหัวเราะคิกคักอยู่ครับ เธอโบกมือให้น้องบอสกับเล็ก เหมือนจะชวนให้พวกเขาเดินเข้าไปหา แต่ที่น่ากลัวคือ เธอโบกมือด้วยท่าทางที่ผิดปกติครับ แขนของเธอผิดรูปเหมือนถูกบิดไปมา น้องบอสกับเล็กขนลุกไปทั้งตัวเลยครับแสงหลบหน้า
เล็กเริ่มสวดมนต์ครับ เขาไม่พูดไม่จาแล้วครับ เขาสวดมนต์อย่างตั้งอกตั้งใจ
น้องบอสเองก็เช่นกันครับ เขาท่องบทสวดที่ได้จากจ่าสมชายอย่างรวดเร็วครับ ทันทีที่เขาสวดมนต์จบ เสียงหัวเราะของเด็กผู้หญิงคนนั้นก็หยุดลงครับ แล้วเธอก็หายไปจากหน้าผา เหมือนไม่เคยมีตัวตนอยู่ตรงนั้นมาก่อน น้องบอสกับเล็ก ยืนตัวแข็งอยู่ตรงนั้นจนกระทั่งเช้าครับ พอรุ่งเช้า พวกเขาถึงกล้าเดินกลับไปที่ฐานครับ น้องบอสเล่าเรื่องนี้ให้จ่าเมฆฟังครับ จ่าเมฆเล่าให้ฟังว่า หน้าผาแห่งนี้เป็นที่ที่เคยมีเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ คนหนึ่งพลัดตกหน้าผา เสียชีวิตไปเมื่อหลายสิบปีก่อนครับ เล็กเชื่อว่าวิญญาณของเด็กผู้หญิงคนนั้น ยังคงวนเวียนอยู่ที่นั่น เพื่อรอคอยให้ใครสักคนไปเป็นเพื่อนเล่นครับ จ่าเมฆบอกว่า ถ้าคืนนั้นเล็กยังคงพูดจาไม่ให้เกียรติวิญญาณอยู่แล้วก็ เขาอาจจะไม่ได้กลับมาที่ฐานแล้วครับ หลังจากนั้นเล็กก็เปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยครับ เขาไม่เคยพูดจาล้อเลียนเรื่องผีสางอีกเลยครับ และเขาก็เชื่อในสิ่งลี้ลับมากขึ้นครับ ส่วนน้องบอสเองก็เข้าใจและภาวิตว่าบางครั้ง การไม่เชื่อ ก็ไม่ได้หมายความว่าสิ่งนั้นไม่มีอยู่จริงครับ
ต่อเลยนะครับ เรื่องราวของน้องบอสยังไม่หมดแค่นี้ครับ หลังจากเหตุการณ์ที่หน้าผา
น้องบอสก็ถูกย้ายไปประจำการที่ฐานแห่งใหม่ ซึ่งอยู่ใกล้กับเขตที่มีการสู้รบหนักครับ บรรยากาศที่นี่เต็มไปด้วยความตึงเครียดและอันตรายตลอดเวลา ทุกคนในหน่วยต้องพร้อมเสมอสำหรับทุกสถานการณ์ คืนหนึ่ง ขณะที่น้องบอสกำลังเฝ้ายามอยู่ที่บังเกอร์ เขาก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นมาจากในป่าครับ เสียงนั้นไม่ได้เป็นเสียงปืนธรรมดา แต่เป็นเสียงปืนที่ดังถี่ๆเหมือนกำลังมีการปะทะกันหนักๆน้องบอสรีบวิทยุแจ้งผู้บังคับบัญชาทันทีครับ ผู้บังคับบัญชาสั่งให้ทุกคนเตรียมพร้อมและระวังตัว น้องบอสเล่าว่าเขาและเพื่อนทหารคนอื่นๆ ต่างก็ลุ้นระทึกกันไปหมดครับ จู่ๆ เสียงปืนก็หยุดลงครับ แล้วก็ตามมาด้วยความเงียบที่น่ากลัว น้องบอสเล่าว่าเขาได้ยินเสียงคนเดินย่ำอยู่รอบๆบังเกอร์ครับ แต่เขามองไม่เห็นอะไรเลยครับ เขาส่องไฟฉายไปรอบๆ ก็เห็นแต่ต้นไม้และเถาวัลย์นี่ น้องบอสเล่าว่าเขาได้ยินเสียงคนพูดคุยกันด้วยภาษาที่ไม่คุ้นเคยครับ และเขาก็ได้ยินเสียงคนหัวเราะด้วยครับ เสียงหัวเราะนั้นมันฟังดูเศร้าและน่ากลัวมากครับ น้องบอสเล่าว่าเขาตัดสินใจชะโงกหน้าออกไปนอกบังเกอร์เพื่อมองดูครับ เขามองเห็นเงาของทหารหลายคนเดินเรียงแถวกันอยู่ในป่าครับ แต่ทหารเหล่านั้นไม่ได้เดินเหมือนคนปกติครับ พวกเขาเดินแบบลอยๆ และที่น่ากลัวคือพวกเขามองมาที่น้องบอสครับ น้องบอสเห็นใบหน้าของพวกเขาอย่างชัดเจนครับ ใบหน้าของพวกเขามีรอยบาดแผลและเลือดไหลอาบเต็มหน้าครับ ดวงตาของพวกเขาว่างเปล่าเหมือนคนตายครับ
น้องบอสรีบหดหัวกลับเข้ามาในบังเกอร์ทันทีครับ เขาตัวสั่นด้วยความกลัวครับ เพื่อนทหารอีกคนชื่อจ่าทวีก็เห็นเหตุการณ์นั้นเหมือนกันครับ จ่าทวีเล่าให้น้องบอสฟังว่า ทหารเหล่านั้นคือทหารไทยที่เสียชีวิตจากการปะทะกันเมื่อไม่กี่วันก่อนครับ พวกเขาถูกซุ่มโจมตีในป่าแห่งนี้แหละครับ จ่าทวีบอกว่าวิญญาณของพวกเขายังคงวนเวียนอยู่ที่นี่ เพื่อรอคอยให้ใครสักคนไปช่วยครับ น้องบอสเล่าว่า หลังจากคืนนั้นเขาก็ไปที่จุดที่เขาเห็นทหารเหล่านั้นครับ เขามองเห็นร่องรอยการต่อสู้ และคราบเลือดที่แห้งกรังอยู่บนพื้นดินครับ น้องบอสตัดสินใจอุทิศส่วนกุศลให้กับทหารเหล่านั้นครับ เขาสวดมนต์และขอให้ดวงวิญญาณของพวกเขาไปสู่สุคติครับ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเขาก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์หลอนๆที่นี่อีกเลยครับ
ครับ ผู้ฟังทุกท่าน เรื่องราวของน้องบอสในยามสงครามชายแดนก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ แต่ผมยังเชื่อว่ามีเรื่องราวอีกมากมายที่รอการเปิดเผยอยู่ใต้เงามืดของผืนป่าและชายแดน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของทหารกล้าที่ยังคงเฝ้าปกป้องแผ่นดิน หรือเรื่องราวของผู้คนในพื้นที่ที่ต้องเผชิญกับสิ่งลี้ลับที่วิทยาศาสตร์ไม่อาจหาคำตอบได้ เรื่องราวเหล่านี้ไม่ได้มีไว้เพื่อให้เราหวาดกลัวเพียงอย่างเดียว แต่ยังสอนให้เราได้รู้ว่าในโลกนี้ ยังมีสิ่งที่เราไม่สามารถอธิบายได้ด้วยเหตุผล และยังเป็นเครื่องเตือนใจ ให้เราเคารพในสิ่งที่มองไม่เห็น และให้เกียรติแก่ผู้ที่เสียสละชีวิตเพื่อชาติสำหรับวันนี้ หลอนนอนผวาต้องขอลาไปก่อนนะครับ หากคุณชอบเรื่องราวแบบนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเรื่องราวหลอนๆที่เราจะนำมาเล่าให้ฟังในครั้งต่อไปครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ